ครับสวัสดีครับนี่คือใช่ไหมครับนำสถานตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นไซด์บายไซด์ LG นะครับ มีปัญหา ลูกค้าตอนแรกบอกว่าเย็นน้อยนะครับ มาผ่านมาอีกวันเย็นปกตินะครับ ไซด์บายไซด์รุ่นนี้นะครับ จี ซี ขีด พี สองศูนย์เจ็ด ดับเบิลยู พี เอฟ นะครับ ตัวนี้ช่างแมวคิดว่าน่าจะมีปัญหา ตัวนี้เหมือนแอร์บ้านนะครับ เพราะว่าถ้าร้อนจัดเนี่ยมันมันจะมีปัญหา ก็คือระบายความร้อนไม่ได้นะครับดู ดูจากฝุ่นตรงนี้นะฮะ ฝุ่นทางเข้านะครับ ส่วนมากแผงชอบตัดนะครับ จะทำให้เย็นน้อยแล้วก็ ปัญหาคือตู้เย็นของพี่เขามันอยู่ในซอกนะครับ ลมร้อนมันออกไม่ได้ในตรงนี้จะร้อนจัดนะครับ จะทำให้คอมเพรสเซอร์ตัด ตัดไฮได้นะครับ ตัวนี้มีคราบน้ำอยู่ ต้องฉีดล้างหน่อยนะครับ โอ้โหร้อนจีเลย โอ้โหร้อนจี นะครับดูจากคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ร้อนนะครับร้อนมาก ดูจากพลาสติกนะครับ แสดงว่าระบายความร้อนไม่ได้นะครับ ให้ดีต้องต้องย้ายที่ตั้งตู้เย็นนะ ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วนะร้อนจัดนะครับ อย่างนี้ต้อง ต้องแกะดูไอ้ตัวรีเลย์สตาร์ทด้วยนะครับเนี่ย แผงก็ไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ แต่ดูแล้วน่าจะมีปัญหาเรื่องระบายความร้อนไม่ได้ ก็คือตรงนี้นะฮะหน้างานเป็นอย่างนี้ ตู้เย็นอยู่ในซอกนะครับ ลมเย็นเข้าฝั่งนี้นะครับ ถ้าหันหน้าเข้าตู้เย็นก็เข้าด้านซ้ายออกด้านขวา คือฝั่งนี้มันจะระบายออกไม่ได้ จะชิ่งเข้าที่กำแพงปูน ตรงนี้จะร้อนจัดนะครับ คือลมร้อนตีกลับนะครับไม่มี ระบายอากาศ ตอนนี้เขามีพัดลมดูดอากาศอยู่แต่ว่ามัน ไม่น่าจะพอตามหลักต้องออกแล้วออกเลย แต่ปัญหาดูแล้วน่าจะมีปัญหาที่ คอมเพรสเซอร์ระบายความร้อนไม่ได้แล้วก็ทำงานแล้วน่าจะตัดนะครับ แผงไม่ตันเท่าไหร่ ต้องแกะดูชุดนี้แล้ว ชุดรีเลย์สตาร์ท นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้นะครับ LG
เอาไว้นั่นก่อนนะเขาไม่คุณใส่ให้
แอล เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอล เอ เจ เอช นะครับ คอมเพรสเซอร์นี่จะร้อนจัดมากนะครับ
มันเยอะจัดไม่มีใครกิน
โอเคมาแกะดูฝาครอบนะ ทีนี้มันจะเริ่มละลายไปกันหมดแล้วนะ
พูดถึงถ้าเรามาระบายเสียบตรงนี้ก็น่าจะได้แต่ว่ามัน
ครับมันมันตรงนี้ก็ได้แต่มันต้องเลื่อนออกมาข้างนอกไง
อ๋อต้องเลื่อนออกมาหน่อยใช่ไหม
แต่ว่ามัน
มันก็จะมาเกะกะอีกแหละ
อืม
คือปัญหา
มันจะเกะกะทางไง
เออ
พูดง่ายๆตรงนี้มันต้องการช่องไง
ใช่ใช่
ถ้าไม่ย้ายก็ตัดช่องตรงนี้ก็ได้เนี่ยตัดช่องกระเบื้องเนี่ย
อืม
ใส่กิวไงให้เป็นกิวอย่างนั้นนะให้มันความร้อนออกเนี่ย
เอาเหรอ
ทำเหมือนอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าถ้าไม่ยอมย้ายนะก็ ทำตัดเป็นช่องลมอะครับให้ออก
เอามาทางนี้ก็ไม่ได้ทางนี้มันก็ติด ติดอันนี้
ก็ อืมก็
ถ้าตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้โอ้
ก็ ก็ไม่รู้ ช่างได้แต่แนะนำ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวดู ตัวชุดรีเลย์สตาร์ทหน่อย
เราต้องหาที่ใหม่แต่ที่มันไม่แบบว่า
มัน ร้อนจัดเลย เขย่าก็ไม่มีเสียงนะ
เหรอ
รุ่นนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ น้ำเงินเสียบล่างนะครับ แดงเสียบบน ตัวนี้สีชมพู เขย่าไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวรอวัดโอห์มรอเย็นแป๊บนึง โอ้โหร้อนจัดเลยมือแตะไม่ได้เลยนะร้อนมากนะครับ ตัวแผงนี้ก็ไม่ตันนะ ไม่ตัน แต่ดูแล้วน่าจะมีปัญหานี่แหละ ที่วางตู้เย็น แต่ถ้าชัวร์ๆก็ต้องฉีดน้ำหน่อย ไม่งั้นคอมเพรสเซอร์จะเสียเอานะคอมนี้คอมนอกนะหลายตังค์นะครับ อึดมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ พี ที ซี จะวัดตรงขาด้านในไม่ได้นะครับต้องวัดขาตรงข้ามกัน วัดสีน้ำเงินกับสีชมพูนี่นะสีน้ำตาลนี่นะ วัดขานี้กับขานี้นะครับ อืม มันร้อนอยู่ค่าต้านทานอาจจะสูงอยู่ อืม ลำบากลำบาก เดี๋ยวเขาวัดได้นะ พี ที ซี ก็อยู่ที่สามสิบ สิบห้าสิบหกโอห์มสิบสี่สิบห้าโอห์ม ทีก็สามสิบนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ร้อนอยู่ คือจะกรอบหมดแล้ว มันร้อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ทำไมก็มีใช้ฟองน้ำนะครับซับ น้ำในล้างทิ้งออกนะครับ แล้วก็จะใช้โบโวเป่านะครับไม่ได้นั่นฝุ่นเยอะนะครับ ต้องเอาซับน้ำก่อนนะครับ กรณีที่ฝุ่นไม่เยอะนะครับหรือไม่มีปั๊มน้ำก็ใช้โบโวได้ กระซับ ออกเยอะ เดี๋ยวน้ำทิ้งมาจะได้ใสๆนะครับ โอเค น่าจะมีปัญหาที่วางตู้เย็นมากกว่านะครับ ใช้ไปไม่นานตัวโอเวอร์โหลดก็จะตัดนะครับจากความร้อนเกิน โอเค กรอบที่ครับ โอเคตอนนี้ก็ กรอบฝาไปแล้วให้ดีก็คือลมร้อนฝั่งนี้นะครับต้องออกออกทิ้งเลยนะครับ ออกมาทางนี้เลย ให้สังเกตต้องดูพัดลมด้วยว่าหมุนยังไหม พัดลมหมุนนะครับ สำคัญคือพัดลมนี่แหละ ถ้าพัดลมไม่หมุนคอมเพรสเซอร์มันจะน็อก โอเคฝั่งนี้ต้องต้องออกเลยนะครับ ไม่งั้นตู้เย็นจะมีปัญหา ก็ลองดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหาเรื่อง ตู้เย็น LG Side by Side มีปัญหาเย็นน้อย เพราะเย็นน้อยก็คือเอ่อดูแล้วน่าจะเกิดจากความร้อนแล้วก็ overload ตัดนะครับทำงานไปสักพัก ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่วยในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ โอเค รูปนี้จะสวยนะครับ เป็นเหมือนดอกซากุระ